มา
มาเปียกลงมา
อ่าแม่วันนี้
มา
ให้เป็นนี่ทำ
วันแม่นะแม่นะ
ข้างหน้าเลยตัวเล็กสุดไปข้างหน้า
โอ้ ให้ให้แม่
ตัวเล็กสุดไปข้างหน้า
เอ่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแม่ให้แม่มีอายุยืนยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้พวกลูกๆหลานๆนะเหลนเหลนด้วย
จ้าจ้าจ้า
อ่า อายุยืนมาก
สาธุ
สาธุ ขอราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ๆอ่า เดี๋ยว อ่า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ครอบครัว ลูกสาวลูกชายเหลน
อืม
ทั้งหมดหลานเหลนทั้งหมดขอมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งนะลูกนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจนะเป็น
อ่าค่ะ
อ่า
เศรษฐีมาเศรษฐี
ค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจและครอบครัวนะลูกนะ เหลนด้วยนะ
สา
สาธุ
สาธุ
โอ
กอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวซองอีก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวซองอีกด้วยแม่
โอ
ซองด้วยนะ
้
กราบกราบกราบ
สาธุสาธุ รวยใหญ่ๆเลยลูกนะรวยมากแล้ว
เอากอดกอด
Tatia
กอดกอดมา
เอ
Tatia เข้ามาลูกกอด อืม
อืมอืม
อ่ะ อ่ะ Titus เข้ามาให้ย่ากอดมาเอาเอาเอา
อ
โอ
โอ้
อ่ะเอากอดย่ากอดทวด
สาธุสาธุสาธุ
กอดทวดกอดทวด
จักรจีทวดเลย
เลย
กอดทวด